เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านพร้อมที่ดิน ติดถนนนะครับทำเลดีเดินทางสะดวกติดถนนลาดยาง อยู่อาศัยเหมาะเลยเปิดร้านค้าร้านขายของชำได้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเหมาะๆนะครับ พื้นที่1ไร่1งาน 28 ตารางวา บรรยากาศดีทำเลดีด้วยนะครับ ใกล้ตลาดสดใกล้ตัวเมืองโรงพยาบาลแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองทำเลดีอย่างเงี้ยครับ พื้นที่1ไร่1งาน โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ น้ำไฟสะดวกแน่นอนเสาไฟต้นโตอยู่หน้าบ้านนี่เลยครับ ตอนนี้เจ้าของกำลังลดราคาด้วยนะครับ จากเดิมอยู่ที่ 2,500,000 ครับ ตอนนี้เหลือเพียง 2,300,000 บาท ลดไป 200,000 เลยนะครับ ซื้อตอนนี้คุ้มค่าแน่นอน ใกล้กับเซเว่นนะครับ ใกล้แยกเขาทุเรียนแค่2 กิโล ใกล้ตลาดสด ใกล้ตัวเมือง โลตัส ใกล้ห้างแค่5 กิโลเท่านั้นเอง ตัวบ้านมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ห้องพักครับ เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัย ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ทำเลดีติดถนนลาดยางใกล้เมือง แต่ได้บรรยากาศร่มรื่นอย่างเงี้ยหายากแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดอยู่อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก อยู่ตำบลเขาพระนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ